ดีสบายดีทุกคน เลีกเวียกเลีกงานแล้วบ่ได้ถ่ายบ่ได้ถ่ายคลิปตอนกินข้าวกินน้ำให้เบิ่งเนาะ แต่ว่าไปเวียกมาโทรศัพท์บ่อยากดีปานใดบ่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่ง อันมันคือว่าแหละโทรศัพท์มันค้างแนวนี้มันบัดถ่ายได้บัดบ่ได้นะ ไว้ถ่ายตอนกินข้าวกินปูกินปลาให้เบิ่งมันบ่ได้หากะแปลงดีบักแปลงดีบัดเป็นนะโทรศัพท์นะไผใจดี ซื้อให้แด่ดู อยากลงคลิปหลายๆคลิปก็ลงบ่ได้ เบิ่งคนน้อยนี่ก็อยากให้ อันบาดดีบาดบ่ดีโทรศัพท์นี่ก็ดูก็เลยว่าแปลงดีแล้วก็เลีกเวียกเลีกงานมาเมื่อยแด่ก็อ่าเห็นหน้าคนน้อยนี่ก็มีกำลังใจ มาเห็นหน้าคนน้อยนี่นี่ปองแต่จะให้นี่นี่จะให้ตลอด แม่เพิ่นไปเวียกเด้ตอนแลงนี่ดูหน้าบูดหน้าบูดจะให้นี่นี่นี่อยากให้เลยคือนี่อยากให้แล้วหั่นนี่แม่ไปเวียกตอนแลงพ่อมาเอาเฟียนพ่อมาเอาตอนแลงเห็นบ่ขาวคือกันเลยทุกคนพี่น้องเอ้ยขาวคือกันเลยขาวคือกันเลยนี่ขาวคือกันนี่ลูกเบิ่งนี่เบิ่งกล้องนี่แม่นลูกต้องให้นี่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 สีเดียวกันเลยเห็นน่ะเห็นน่ะเห็นน่ะสีเดียวกันเลยอ๋อเจ็บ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  <laughs> ปิดหูพออ๋อเจ็บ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 อ๋อเจ็บอ่ะเจ็บอ่ะเจ็บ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 โอ้เจ็บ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 อย่าบิดหูพ่อแม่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 ดุยดุยปองที่จะให้เลยอุ้ยอุ้ยสี่สามเดือนไปออกแค้วแล้วทุกคนเลยพี่น้องเด็ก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 สามเดือนปลายออกแค้วแล้วมีแค้วแล้วเด้อสองเล่มดื้อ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  จุ๊บพ่อได้จุ๊บพ่อได้อ่ะจุ๊บพ่อก่อนจุ๊บพ่อก่อนพ่อบอกจุ๊บพ่อก่อนจุ๊บแม่จุ๊บแม่เหนื่อยเหนื่อยเฮ้ยเลีกเวียกเลีกงานแล้วก็มาเบิ่งผู้น้อยต่อเห็นลูกก็มีความสุขอ่าทุกคนเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเห็นลูกก็มีความสุขพอจุบได้ไหมพอจุบได้เฮ้ๆนี่ให้นี่นี่นี่บ่อายบ่อายอันบ่อายท่านผู้ชมบ่คุณผู้ชมเบิ่งอายอยู่เดะเห็นบ่ไงท่านผู้ชมเบิ่งอายอยู่เดะนี่เห็นน่ะให้อะเขาว่าให้แม่เออเออให้มาแม่เขาตีได้นี่นี่เฮ้ยนี่นี่ลูกลูกบ่ต้องนอนบ่ต้องนอนดวงนั้นนะแหมมามาเบิ่งพ่อนี่นะเอาไว้มาไว้อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้นี่มักนอนแบบนี้มักนอนนอนแล้วแบบนี้อุ้ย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 ไอ้นี่นะอุ้ยอุ้ยอุ้ยตุยตุยตุยน้อยน้อยตุยน้อยน้อยแล้วตุยน้อยน้อยเฮ้เฮ้ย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 เออโดยสบายดีท่านผู้ชมเด้สบายดีสบายดีท่านผู้ชมตอนนี้ข้อยยังน้อยอยู่ข้อยบ่สามารถสบายดีเทื่อบ่ต้องอมลูกข้อยยังน้อย <coughs> ข้อยบ่ทันสามารถสบายดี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 พ่อแม่พี่น้องอ่าแชร์ให้คนอื่นได้เห็นแหน่เด้อพ่อแม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อลูกอ่อนแด่เพื่อจะได้ค่าน้ำนมให้ลูกแด่เนาะเป็นกรรมกรก็เมื่อยแด่ขอค่าน้ำนมน้ำนมนะเอาจบคลิปก่อนลูกให้แด่เอาขอบคุณหลายๆ